ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะผมพีนะ วันนี้เราก็มาเล่นกันต่อเลยนะวันนี้เราจะสร้างสองกรงนะสร้างกรงฮิปโปกับจระเข้กับตะโขงนะก็รวมกันเลยนะจระเข้กับตะโขงก็รวมกันเลยนะครับผม โอเคนกฮูกมึงไปไกลๆไป ไป มึงด้วยนกฮูกไปไป มันไม่ยอมไปเว้ย ไป คือต้นไม้ตรงนั้นผมปลูกเว้ยแล้วมันไม่ มันแบบมันไม่ยอมแบบอะไรเขาเรียกว่า แบบมันไม่ยอมโตทุกคนผมก็เลยแบบไม่รู้ทำไง ผมก็เลยแบบต้องรอ ผมจะลองดู ถ้าผมลืมมันเขาเรียกว่าอะไร ผมจะทำใหม่นะครับผม ก็ทำรั้วด้วย เราจะลองปลูกใหม่นะดู ถ้ามันไม่ขึ้นแปลว่ามันปลูกไม่ได้เนี่ยมันเห็นไหมทุกคน คือมันไม่ยอมได้ ผมไม่รู้ทำไงผมเลยไม่ทำนะ ผมเลยไม่ต้อง ผมเลยไม่ปลูก ไปออกไป ทุกคนนกคู่มันไม่ยอมไป ต้องฆ่าไหม แบบให้ขนไก่ด้วย อ๋อขนนกเหรอ แล้วทำไมไก่มันดอกแค่ขนนกอ่ะ ต่อกันเลยจับน้อง ดึง ดึง ตึงตึงตึง ผมสวัสดีไปยังวะน่าจะยังนะ สวัสดีใหม่เผื่อไม่สวัสดีนะ ก็ เอาใหม่ก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะผมปีนะ โอเค น่าจะได้แล้วไม่แน่ใจ ทุกคน โอ้ยเหี้ย โอเค พูดแล้วมันยังแข็งไม่หายเลยคน ไอคลิป ไอตอนที่ผมบอก มันแบบมันอยู่ในสมองเลย ง่ายๆแบบมันยังจำได้อยู่เลย แม่ง ไอ้สัส ทุกคนแล้วตัวนั้นมันตัวอะไรผมอยากรู้กิ้งก่า กิ้งก่าหรืออะไรนะ โอ้โหทุกคนกิ้งก่าหรืออะไรนะไอ้สัสเอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ย ก็คือไอ้เหี้ย คือไอ้เหี้ยเรียกง่ายๆนะคือไอ้เหี้ย ทุกคนไอ้เหี้ย คือไอ้เหี้ย มันคือไอ้เหี้ย ทุกคน เมื่อกี้บ้านทุกคนฝนตกไหม เมื่อกี้ผมบ้านผมฝนตกนะฝนตกนิดเดียวเอง แล้วก็หายนะแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนน่าจะฝนตกอีกก็เป็นไปได้ ถ้ามันขาดแล้วมาเอาอีกทีแล้วกันโอเค โอเค โอ้โหนกร้อง นกต้องการ สงสัยนกมีความบาดเจ็บ โอเค มาดูกันกรงฮิปโปผมจะตกแต่งสวนนิดหน่อย ไม่ใช่กรงฮิปโป ตลอดหรอก กรงฮิปโปก็จะทำแบบเป็นน้ำตกอะไรอย่างนี้เพราะฮิปโปมันก็ต้องชอบน้ำครั้งนี้แบบเหมือนเอาตัวน้ำมานะฮิปโป ก็ชอบอยู่ในน้ำจระเข้กับตาโขงก็ชอบอยู่ในน้ำนะ ไม่แน่ใจนะ ผมจะลองปลูกต้นไม้ก่อนนะเผื่อมันมี นี่อ่ะทำไม หรือว่ามันต้องนานว่าผมจะลองนี้นะ โอเคนะก่อน วันคิปป้าว่ะ เฮ้ยทุกคน creeper มาได้ไงอ่ะแล้วมีกระดูกด้วย เฮ้ยนกตาย เชี่ย เดี๋ยวแล้วธนูมาจากไหนกูอยากรู้ คนแกล้ง คนแกล้งใช่ไหม มันต้องปาดทอสแล้วแหละ ทอสทอสทอส ทอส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  โอ้โห โอเคเราจะลองปลูกต้นไม้ตรงนี้ ดูมันจะขึ้นไหม ก็นะก็รอไปแล้วกัน ทุกคนแล้วใครมันยิงธนูวะ ใครยิงธนูวะ มาตรงนี้ ขึ้นว่าทีนี้ มันขึ้นเฉย มาน้ำตกเราก็จะประมาณนี้ จุด โอ้ย คุณทุกคน เฮ้ยไม่ต้องทำหรอกน้ำตกก็ แค่ให้แบบน้ำมันเยอะก็พอนะ มันก็ต้องใหญ่นี้ประมาณนี้โอเค เวลาน้ำมันแห้ง อุ้ย ถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่แปลว่าตอนนั้นหน้าแล้งแล้วนะทุกคน นี่กรงฮิปโปนี่น้ำเยอะสุดแล้ว เยียเยียเยีย ต้องน้ำใหญ่ๆนิดนึงเผื่อออกลูกออกหลาน แบบกูไม่รู้ว่าฮิปโปใช้อะไรออกลูกนะ ฮิปโปมันชอบกินแหละข้าวเลยนะ กูไม่อยากได้เฉย กูรู้แล้วทำไง นับไหนไม้มัน ให้มันอันไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว ผมรู้แล้วนะ ก็ง่ายๆงอ แต่มันไม่ได้ทุกคนก็ต้องประมาณนี้ที่บอกประมาณแบบนี้ อย่างนี้แหละได้ใจได้ใจได้ใจโพลิเมอร์ แล้วเราจะเสกฮิปโปนะเราก็จะทำการเสกฮิปโป นะครับ เราวางน้ำเสร็จแล้วเราเสกฮิปโปโปเตมัส เลยนะครับผม นะมาเสกฮิปโปโปเตมัสเลย
เมื่อกี้ก็จะมาเอง
โอ้ทุกคน โอเค แล้วก็พิมพ์ไปว่าฮิปโป ฮิปโป โปอ้าว ตรงไหนมันได้ฮิปโปเนี่ย ฮิปโปเขียนอย่างนี้หรอกเหรอ หรือว่าฮิปโปมันมีคำว่าฮิปอย่างเดียวอะ มีลูกได้ไหม อุ้ยต้องมาเยอะนี่เวลามันอยู่ในน้ำผมเพิ่งรู้นะว่ามันอยู่ในน้ำมันจะนั่งอะเห็นป่ะอากาศยิ่งร้อนนี้ต้องเฉากัวชากังเราซะ แต่มึงบ้าหรือเปล่าผมก็อยากรู้นะว่ามันบ้าหรือเปล่าศัตรูที่ไม่ค่อยถูกการจระเข้กับฮิปโปมาอยู่ใกล้ๆกันนะ นะคนผมจะลองใช้ข้าวเทมันดู น่ากินไหมวะ เอ้ย นี่ไง ผมไปดูมาจากช่องหนึ่งไง ช่องอะไร สวีตี้ครับเมื่อเขา แบบมันเป็นมดแบบ Minecraft อะนี่ไงโอเค ออกลูกออกหลานแต่ผมไม่แน่ใจนะว่านกฮูกมันชอบกินอะไรนะเพราะผมก็ไม่รู้โอ๊ย ไปเลยไปไปไปโอ๊ย เอากบดินหน่อยจ้า หลบหลบหลบ โอ้ปากเหลืองจัง โอเคกรงต่อไปคือกรง เขาเรียกอะไรอะจระเข้กับตะโขง ไหน ตะ โขง ทีนี้ป้าตะโขง นี่ไงตะโขง จอ เค นี่ใช่ไหมตะโขงนี่อ้อเป็นเบบี้ เป็นเบบี้ เป็นเบบี้ นี่เห็นไหมมันเหมือนกันใช่ป่ะ มาเรามาทำการตกแต่งกรงตะโขงกับกรงจระเข้กันดีกว่านะครับ โอเค ก่อนอื่นนะก็จะเป็นงี้เป็นงี้ โอเคเป็นงี้โอเคเป็นงี้โอเค น้ำจระเข้กับตะโขงเราเนี่ย ต้องใหญ่ๆหน่อย นี่ โอเคก็ประมาณนี้พอผมจะเสกให้แค่ 2-3 ตัวแล้วกันนะ โอ๊ย เหลือแค่3ตะโขง3แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วแค่3ตะโขง3จะเป็นลูกก็โดนรังแกไปน้องรัก1 2เฮ้ย3 1 2 3ตะโขงนี่คือไม่มีลูกเลยนะ แล้วก็มาทำการให้เนื้อกันดีกว่านะ มดนี้ก็จะมีอยู่2เนื้อนะ ไหนลองดูมดของเนื้อดู โอเคกินไหม ไม่กินไว้แล้วอีกเนื้อหนึ่ง มันคือเนื้ออะไรไม่แน่ใจทุกคน เรากินได้โอเคเทมไม่ได้ แน่นอนเนื้อของเราสิเนื้อของเราก็ต้องเป็นเนื้อธรรมดา เนื้อ ไก่เลย จระเข้มันชอบลากไก่ลงไปกินในน้ำเหรอ อุ้ย พระโขง พระโขงก็ไม่กินเว้ยไหนลองเนื้อที่ผมเคยให้ตัว แล้วตัวที่ผมเคยให้นะ ต้องเคยนี่ไง นี่อันนี้ก็จะมีลูกกันอีกตัวนะจ๊ะ เฮ้ยแล้วก็ทั้งคู่เลยมา ป้อน เอาดิ ไหนดู ลูกนี้น่ารักไหมล่ะ น่ารักเปล่า ดูมึงดูตะโขงกับจระเข้มันว่ายน้ำกันเฮ้ยทุกคนฝนแม่งเริ่มตกหนักแล้วว่ะ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ผมว่าทำอีกกรงเดือนะอีกกรงน่าจะต้อง อีกกรงเหรอ ไม่แน่ใจสิจะเป็นตัวอะไร ผมจะทำฝั่งนี้มั่งแล้วกันนะ ฝั่งที่มีนกฮูก นกฮูกนกฮูกนกฮูก นกฮูกนกฮูกนกฮูก ผมจะลอง มันอาจจะไม่ใหญ่มากนะโอเค นี่ ออกไป นี่มันกรงสำหรับคนเอิร์ธไม่ใช่กรงสำหรับเจ้า ไปไปเดี๋ยวมีโรน หรือแกอยากให้ฉันเลี้ยงแกฮะ ให้ฉันเลี้ยงแกเลยง่าย ถ้าอยู่ในโดสายแกห้ามขโมยของ ฟักเกอร์น้ำมันลิง ไหนวะมันมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เป็นสัตว์ครับสัตว์น้ำด้วยนี่มันกรงตัวสัตว์อะไรอู้ตัวนี้เลยที่ผมอยากเลี้ยงมา ได้แล้วตัวหนึ่ง แต่ไม่แน่นะมันอาจจะโดนเจ้าตัวนี้ลากไปกินในน้ำเดี๋ยวไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ตัวเหี้ย อี ผมเห็นตัวหนึ่งมันคล้ายตัวเหี้ยแต่เป็นตัวสีเขียวนี่แหละตัวใหญ่เบิ้ม ตัวอย่างใหญ่ ตัวนี้นะผมก็จะทำแบบเป็นโขดหินนะให้เขาแบบ เรียกว่าให้เขาผสมพันธุ์ด้วยนะ แล้วผมจะหาให้ น่าจะเป็นสัตว์กินพืชนะหวังว่าไม่ใช่สัตว์กินเนื้อนะถ้าสัตว์กินเนื้อ ในนี้ อะไรอะ ในสวนสัตว์เรามีสัตว์กินเนื้อแค่2ตัวเองก็มี ตะโขบกับจระเข้นกฮูกไม่รู้นะ เอาน้ำเลยเดี๋ยวก็ใส่น้ำแล้วกัน เป็นพืชงั้นเหรอผมจะลองข้าว แล้วก็นี้มันฝรั่งแอปเปิลฟักทองเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ เบอร์รี่ ข้าวเขาไม่กินครับก็ทิ้งข้าวไป มันฝรั่งครับ เห็นไหมมันจะยืนแบบเคารพตรงธงชาตินะครับ ไม่กินนะเดี๋ยวเราจะลองอันสุดท้ายด้วยนะคือเบอร์รี่ แอปเปิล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  แอปเปิลกินเปล่าโอ้ไม่กินอีกทิ้งไป เมล็ดแตงโมแตงโมเมล็ด ไม่กินอีก เบอร์รี่ล่ะเบอร์รี่ อยากไปก็ใจจังว่าโอ้โหมาไปแกงวิ่ง คุณอย่าเพิ่งตก ในชีวิตตรงแหละตกแล้วเลยอย่ามาตกในนี่ ฟักทองไงฟักทอง กินแล้ววะ เค้กเหรอ มันมีอาหารแถวนี้อยู่นะจะเป็นงี้ขนมปังซุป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  ซุปซุปซุป ไม่แน่นะมันอาจจะแบบ ที่บ้าซุป ไปกินอีก ไอเวน ฟักทองล่ะ ไม่กินอีกไอเวน ฟักทองเนี่ยมันก็แดกไม่ได้ด้วยขนมปังล่ะไม่กินอีกไอเวน นี่วุ่นวายกับการที่กูต้องให้อะไรแดกมึงแดกมาก ไม่กินว่าซุปแม่งไม่กินเลย เดี๋ยวซุปก็ตายเงี้ยเหรอใครมันจะไปกิน ฮะใครมันจะไปกิน กูน่ะกินเองมากไฟน้อง เฮ้ยอย่า ไม่กิน กินเร็ว ผมจะให้เขาอยู่เป็นกันเป็นทีมนะ ถ้าไม่กินมึงก็ไม่ต้องกินแล้วแหละ กูหาแล้วให้มึงแดกไม่ได้แล้ว ผมก็จะผสมพันธุ์นะดิโอ้โห ช่างเหอะเรามาทำหินให้เขานะแล้วก็ทำแบบ ต้นไม้ก่อนทำพวกต้นไม้ปลูกให้เขาก่อนนะ โอเค โอเคโอเคโอเค เอามาไง โอเค โอเคเยี่ยมมากโอเค หินก็จะอาจจะไม่ค่อยใหญ่มากนะเพราะเราเขาออกนะครับ เกิ นี้ต้องขึ้นมานี้ โอเคนี้ประมาณนี้ นี่โห ผมว่านะมันปีนไม่ได้หรอก ก็ต้องประมาณนี้โอเค คือ นี่ครับ เราจะให้เขาลองยืนบนหิน3ตัว อาฮีอาชิบัมบัมบาลาเลเล มึงว่าออกไม่ได้นะ เฮ้ยทุกคนตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ตะมุตะมิ สร้างไม่โกงเลย ซึ่งคลิปนี้กูจะสร้างให้ยับเลย กูจะสร้างให้ยับเลยโอ้กูลืมสร้างน้ำแล้วน้องไม่มีแล้วมันไม่มีอะไรแดกน้ำตายห่า โอเคน้ำก็เอาเล็กๆนะก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ให้มันไปสมพันธ์กันเอาเองแล้วกัน ไม่มีใครมายืนบนหินเลยเหรอ มันเหรอเพื่อ แล้วมึงให้กูสร้างทำไมหินน่ะหินน่ะเฮ้ยกูกะสร้างให้พวกมึงกูกะสร้างให้มึง แล้วกูก็คิดว่ามึงออกไม่ได้ บอกแค่นั้นน่ะ โอ้ โห กูก็คิดว่ามึงจะออกทุกคนดูนะมันจะออกได้ไหมทุกคนมาติดตามคลิปนี้กันเลยคลิปนี้คือสร้างยาวมากมาก ต่อไปมันก็จะดับ ทุกอย่างที่กูทำมามันจะพัง ซึ่งกองนี้นะ เราเนี่ย จะต้องสร้างให้แบบ จะให้ผมว่านะ ผมก็จะสร้างเป็นตัวให้ทุกคนเดานะครับ เป็นสัตว์กินพืช สัตว์กินพืช ผมว่าตัวอะไรคอมเมนต์ ถ้าคุณไม่คอมเมนต์เดี๋ยวก็ตบเลย กูจะตามเงินบ้านเลยพี่น้อง ดูในตลก ดูในตลกจริงเลย โอเค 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 ครับโอ้ยสัตว์กินพืชตัวที่เราจะ ใส่ในกรงนี้คือ นกจ้านก ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นกนี้ มันไม่ใช่นกนางแอ่นมันคือนะนก โยงเหรอไม่ใช่นกมัน อะไรอ่ะเรียกเอาตัวอะไรอ่ะ สัตว์กินพืชตัวนั้น ผมจะขอให้มันเป็นตัวเล็กคือ นี่ สัตว์กินพืชตัวเล็กเป็นยังไง ตัวเล็กเปล่าดู ตัวอย่างเล็ก ดูดิแรดนะ พวกมึงเป็นแรดกันหรือเปล่าพี่น้อง ข้าวสาลีพวกเองกินกันไหม ทุกคนแรดมันกินอะไรอ่ะแรดกินไฟเหรอโอ้โห ทุกคนแรดกินไฟนี่กูก็ไม่รู้แล้วนะว่า อ๋อ ว่า เลยไอ้สัตว์ มันกินอะไร
มีขนมอะไรอะไรเนี่ยไม่กินเลยเนี่ยเอาเปล่า
มันกินอะไรวะ มันกินอะไรวะ
ไอ้หนู
มันกินอะไรวะมันไม่กินวะทุกคนเพราะฉะนั้นปิดประตูได้เลยไอ้ชี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด TNT ผมหรือกดไลค์ ใคร แชร์ สกิ่งสไต ทุกคนก็จะฟังไม่รู้เรื่อง ว่า อย่าลืม นะทุกคน ก็ทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์ ทุยกดอะไรอ่ะกดแชร์กด
อุ้ย
Subscribe อ่ะ กดติดตามอ่ะ แล้วถ้าคุณไม่กดติดตามอ่ะ กูปะ นะครับก่อนจะไป
เนี่ยมีลูกชิ้นเนี่ย
ก่อนจะไป
ไม่กินน่ะ
ก่อนจะไป นี่ เพปไม้โอ้ไม่เทปไม้ ทุกคนพัดลมไม่ติดพัดลมดาบเฉย
เดี๋ยวก็เปิดปากไฟก็เปิดเราก็ทำอย่างนั้นนะทำไมไม่จับปาก
โอ้ทุกคน ทำไมทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ห่า
โอ้ทุกคน ผมหาอันนั้นไม่เจอก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
เขย่าไม่รู้เรื่องเช้าก็ปึ๊บมาแล้วนะมึง